ซ้ายออกหน่อยครับ
มองตรงหน่อยครับมองตรงหน่อย
เดินเลยครับเดินมาเลย
ถอยหลังนิดนึงครับ
มองตรงก่อนนะครับผม หมุนเลยครับผม
เจมี่หมุนตัวเลย
หมุนเลยครับ
เจมี่หมุนตัวเลยครับ
หมุนตัวหน่อยครับหมุนตัวหน่อย
หมุนเลยหมุนเลย
หมุนตัวเลยครับ
เจมี่ขอมองตรงหน่อย สวยครับ
เดี๋ยวหันซ้ายมาหน่อยครับ หมุนอีกรอบหนึงครับหมุนอีกรอบหนึง หมุนอีกรอบนึงครับหมุนอีกรอบนึง
รอ แล้ว